อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน 45 เล่ม เล่มที่ 3 พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์ 3 ลำดับที่ 283 คลิป EP 283 1 ปัตตวรรค สิกขาบทที่ 9 ว่าด้วยการแลกเปลี่ยนบริขารที่เขาถวายแก่คณะ ข้อที่ 2 เรื่องภิกษุณีหลายรูป คำว่าให้ แลกเปลี่ยนของอย่างอื่น ความว่าคือ ให้แลกเปลี่ยนเป็นปัจจัยอย่างอื่น นอกจากที่เขาถวายเจาะจงไว้ ต้องอาบัติทุกกฎ ในขณะที่ให้แลกเปลี่ยนของนั้น เป็นนิสสัคคี เพราะได้มา คือเป็นของจำต้องสละแก่สงฆ์ แก่คณะ หรือแก่ภิกษุณีรูปเดียว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุณีพึงสละของที่เป็นนิสสัคคีอย่างนี้ วิธีสละที่เป็นนิสสัคคี สละแก่สงฆ์ ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ ห่มอุตราสงฆ์ เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง กราบเท้าภิกษุณีผู้แก่พรรษา นั่งกระโยงประนมมือ กล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้า ของนี้ดิฉันได้เอาบริขารที่เขาถวาย เพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยหนึ่ง ที่เขาถวายอุทิศของอย่างหนึ่ง ที่เขาบริจาคแก่ภิกษุณีจำนวนมาก ที่ขอมาเอง แลกเปลี่ยนมา เป็นนิสสัคคี ดิฉันขอสละของนี้แก่สงฆ์ ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุณีผู้ฉลาดสามารถพึงรับอาบัติ พึงคืนของที่สละให้เธอด้วยญัตติกรรมวาจาว่า แม่เจ้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ของนี้ภิกษุณีชื่อนี้เป็นนิสสัคคี เธอสละแก่สงฆ์ ถ้าสงฆ์พร้อมเพรียงกันแล้ว พึงคืนของนี้ให้แก่ภิกษุณีชื่อนี้ สละแก่คณะ ภิกษุณีรูปหนึ่งพึงเข้าไปหาภิกษุณีหลายรูป ห่มอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง กราบเท้าภิกษุณีผู้แก่พรรษา นั่งกระโยงประนมมือ กล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้าทั้งหลาย ดิฉันขอสละของนี้แก่แม่เจ้าทั้งหลาย ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ พึงคืนของนี้ให้แก่ภิกษุณีชื่อนี้ สละแก่บุคคล ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุณีรูปหนึ่ง ห่มอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง นั่งกระโยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้า ดิฉันขอสละของนี้แก่แม่เจ้า ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ดิฉันคืนของนี้ให้แก่แม่เจ้า 1 ปัตตวรรคสิกขาบทที่ 9 สิกขาบทวิภังค์ บทภาชนี ติกะนิสสักขิยปาจิตตี 776 ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีสำคัญว่าเป็นของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ให้แลกเปลี่ยนของอย่างอื่น ต้องอาบัติปาจิตตี ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีไม่แน่ใจ ให้แลกเปลี่ยนของอย่างอื่น ต้องอาบัตินิสสัคคียปาจิตตีย์ ของเขาถวายเพื่อประโยชน์ แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีสำคัญว่าไม่ใช่ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ ปัจจัยอย่างหนึ่ง ให้แลกเปลี่ยนของอย่างอื่น ต้อง อาบัตินิสสัคคียปาจิตตีย์ ภิกษุณีได้ของที่สละแล้วคืนมา พึงรวมกัน กับปัจจัยที่เขาถวาย ทุกกฎ ไม่ใช่เรื่องที่เขาถวาย ไม่ใช่ของ ที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีสำคัญว่าเป็นของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีไม่แน่ใจ ต้อง อาบัติทุกกฎ ไม่ใช่ของที่เขาถวาย เพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีสำคัญว่าไม่ใช่ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุณีต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 777 1. ภิกษุณีนำกัปปิยกันที่เหลือไปใช้เพื่อ ประโยชน์อย่างอื่น 2. ภิกษุณีขออนุญาตเจ้าของก่อนจึงนำไปใช้เพื่อประโยชน์อย่างอื่น 3. ภิกษุณีผู้มีเหตุขัดข้อง 4. ภิกษุณีวิกลจริต 5. ภิกษุณีต้นบัญญัติ จบสิกขาบทที่ 9 จบ 1 ปัตตวรรค สิกขาบทที่ 10 ว่าด้วยการแลกเปลี่ยนบริขารที่เขาถวายแก่บุคคล เรื่องภิกษุณีทุลนันธา 778 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกเศรษฐี เขต กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุณีทุลนันธา เป็นพหูสูต เป็นนักพูด แกล้วกล้า สามารถกล่าวธรรมิกถา คนจำนวนมากเข้าไปหาภิกษุณีทุลนันธานั้น สมัยนั้น บริเวณที่อยู่ของภิกษุณีทุลนันธา ชำรุด ชาวบ้านได้กล่าวกับ ภิกษุณีทุลนันธาดังนี้ว่า แม่เจ้า เพราะเหตุไรบริเวณที่อยู่ของท่านจึงชำรุดเล่า นางตอบว่า เพราะไม่มีทายก ผู้ก่อสร้างซ่อมแซมก็ไม่มี คนทั้งหลายจึงรวบรวมบริขารที่เขาให้ด้วยความพอใจ เป็นค่าบูรณะ บริเวณ ถวาย ภิกษุณีทุลนันธา แต่ภิกษุณีทุลนันธา ขอให้เอาบริขารนั้นแลกเปลี่ยนเภสัชเอง แล้วบริโภค พวกชาวบ้านทราบเรื่องเข้า จึงตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนแม่เจ้า ทุลนันธาจึงให้ เอาบริขารที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ที่เขาถวายอุทิศของอย่างหนึ่ง ที่เขาบริจาคแก่บุคคล ที่ขอมาเอง แลกเปลี่ยนของอย่างอื่นเล่า ครั้งแล้ว ภิกษุณีเหล่านั้นได้นำเรื่องนี้ไปบอกภิกษุทั้งหลายให้ทราบ พวกภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ จบ ลำดับที่ 283 อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน 45 เล่ม เล่มที่ 3 พระวินัยปิฏก มหาวิภังค์ 3 ลำดับที่ 283 คลิป EP 283.